แล้วโอ้โหยืนเองยืนเก่งด้วยโอ้โหไหนมองกล้องหน่อยสิ โอ้โห จ้า ยิ้มหวานจังเลย อะเอ๋ อะเอ๋ เทน เอเทน เอเทน เทนเทน ยืนเก่งนะนะ เล่นอะไรเนี่ย เล่นอะไรอ่ะหืม ดึงอะไรน่ะนะ หืมทำอะไรนั่นน่ะ ทำอะไรเหรอลมดีเหรอ โอ้ตายแล้ว แม่แสบแก้วหูหมดแล้วแสบแก้วหูหมดแล้ว ฮะหงาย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  หงายหงายแล้ว อะไรหรอ คืออะไรหรอจะเล่นอะไรหรอ อ๋อคืออะไรเนี่ยน้องเล่นอะไรของน้องเนี่ย เล่นอะไรเนี่ย โอ้ โห เล่นอะไรอ่ะ เล่นอะไรเนี่ย อืม อืม